คุณมนครับ ทำไมวันนี้คุณมนรีบออกจังครับ งานวันเกิดคุณหญิงเริ่มตอนเย็นไม่ใช่เหรอครับ
ฉันจะไปทำบุญกับคุณหญิงป้าก่อนนะจ๊ะ อีกอย่าง เดี๋ยวหนีไม่ทัน
หนีอะไรล่ะครับคุณมน
คุณมนต์มึงออกไปค่ะคุณภูเดช
คราวที่แล้ว คุณมนก็ต้องใส่ชุดแม่บ้านหนีคุณภู คราวนี้เราก็ต้องรีบออกกันมาแต่เช้าอีก ผมว่าเขาก็ดูเอาอกเอาใจคุณมนดีนะครับ
มากไปละสิ
ไม่ดีเหรอครับ ผมว่าเขาเหมาะสมกับคุณมนดีนะครับ
เหมาะสมของเวกเนี่ย หมายถึงฐานะใช่ไหมจ๊ะ แต่ว่าฉันน่ะไม่ได้คบคนที่ฐานะหรอกจ้ะ
ถ้าทุกคนคิดอย่างคุณมนก็ดีสิครับ
เวกเป็นห่วงวิไลใช่ไหมฉันรู้นะ แต่ว่า เท่าที่ฉันดูคุณอาทิตย์เนี่ย เขาก็ดูรักวิไลดีนะจ๊ะ
ก็ความฝันกับความจริงมันไม่เหมือนกันนี่ครับคุณมน คนเราจะฝันตลอดไปมันก็ไม่ได้ ยังไงสักวันก็ต้องตื่น
จริงของเวก ยังไง สักวันก็ต้องตื่น
รอมาตั้งนาน แต่ละคืนก็คอยฝันไป
ขอบใจยายมนมากเลยที่มาช่วยจัดงานให้ป้าเนี่ยทั้งหมดนี่เลย เฮ้ย นี่วันนี้ ป้าจิตใจปลอดโปร่งมาก วันดีๆอย่างเนี้ยโบราณเขาบอกว่า ไม่ควรโกรธ
ค่ะ
ไม่ควรโมโห
ใช่ค่ะ
ไม่ควรจะว่าใคร
ถูกแล้วล่ะค่ะ
นี่แม่แกนี่ เอ้ยเก็บรีบเก็บซะ เก็บซะดีๆเก็บซะดีๆเก็บนะนี่และ อย่าให้หล่นเลย จ้าจ้าจ้าไปนะไปนะไป ไม่ควรโกรธไม่โมโหไม่ว่าใคร
นะคะดีค่ะคุณป้า
โอ้คุณมน โอ้โหคุณมนมาไม่รอผมเลยอ่ะนี่ผมอุตส่าห์ไปรับถึงบ้านนะครับผมรอตั้งนานนะ สวัสดีครับคุณหญิงครับสวัสดีครับ ผมขอโทษนะครับที่มาช้าครับโอ้แต่ผมพร้อมจะช่วยเต็มที่เลยนะครับคุณหญิงมีอะไรให้ผมช่วยบอกผมมาได้เลยครับ
ป้าคะ
ไม่ควรโกรธ
ดีครับ
ไม่ควรโมโห
ดีมากครับ
ไม่ควรว่าใคร
โอ้เยี่ยม
ไปเถอะจ้า
ค่ะคุณป้า
เฮ้ยดอกไม้ดอกไม้อะถือ มันเท่ากันได้เดินอะเดิน
จากฝันก็กลายเป็นมากกว่าฝัน ฝันกลายเป็นจริงขึ้นมา เมื่อในเวลานี้มีเธอทั้งคนจากฝันก็กลายเป็นมากกว่านั้น เมื่อเธอได้เดินเข้ามา หนึ่งคนที่มองหาไม่เคยใช่ใครแต่ใช่เธอ